สบากำลังย่างว่าสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งก็บ่ได้ไลฟ์ซ้ำ <laughs> ไลฟ์บ่เป็นเบิ่งเข้าไปเบิ่งแล้วเพราะว่าคือใส่มอยเอ้าเป็นจังไดนี่มันเป็นเพียบ่สิไปเก็บผักขี้เหล็กกับพี่น้องโอ้ยเพียขึ้นแล้วมาหาเก็บผักขี้เหล็กสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อตอนนี้นะอันสบากำลัง <laughs> พาพี่พาน้องมาบุป่าบุดงเด้อนี่เด้อมาบุป่าบุดงพากันมาเก็บเก็บผักขี้เหล็กพี่น้องคิดอยากออมผักขี้เหล็กเนาะมื้อนี้สิกินออมผักขี้เหล็กก็เลยว่านี่สบามาหอดป่าผักขี้เหล็กแล้วพี่น้องก็แถวบริเวณเฮือนนี่แหละเนาะใกล้ๆใกล้ๆกับเฮือนสบานี่แหละสบามามาเก็บผักขี้เหล็กภาษาไทยเอิ้นว่าผักขี้เหล็กบ่หรือผักอิหยัง <laughs> เอิ้นเอิ้นคือกันบ่เนาะหอมแซ่บออกขมๆเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันธรรมศาสตร์อยู่ป่าบ้านสบายยังมีป่าอยู่เด้เพราะมันเป็นดินว่างเนาะตัวนี้เป็นดินเขาเจ้าแต่เป็นดินว่างโอเคนี่แต่ว่าบางต้นเนาะสบากายมาค่ะมันเป็นอันเป็นเพียเลยนี่แม่นอันเขาเจ้าเก็บดุคันเขาเก็บดุตัวใดมันก็เฮงงามเนาะยอดบักใหญ่ๆเลยออมผักขี้เหล็กสดๆจากต้นเจ้าได้ยินแต่อันได้ยินแต่หมู่เว้าเนาะว่าอันพี่น้องผู้ที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศหั้นนะอยากกินออมขี้เหล็กเนาะอุ้ยยุงบ่นะอยากกินออมขี้เหล็กก็แม่นอันตะกี้เนาะมีหมู่เฮียนห้องเดียวกันเก็บแล้วต้มแล้วตากแห้งแล้วฝากไปเมืองนอกเนาะโอ้ยยุงหรือแมงเอียงตากแห้งแล้วก็แพ็คส่งไปเนาะบ่ฮู้สงสัยบ้านบ่อนเพิ่นนั่นน่ะบ่มีเอาไปขายเด้อพี่น้องถามเพิ่นว่าไปขายเนาะอาหารลาวเฮานี่เพิ่นแพ็คแห้งแล้วก็เอาไปขายอยู่เมืองนอกเมืองนาบางเขตมันอาจจะเป็นบางเขตเนาะบางเขตก็สิมีอุดมสมบูรณ์อยู่นอกอยู่แต่ว่าอุดมสมบูรณ์ก็มีบางเขตบ่มีอาหารลาวให้ให้ได้เก็บก็เลยต้องไปอาศัยให้พี่น้องฝากไปให้แต่แต่บ้านเนาะนี่ หากินแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง มาค่ะมาค่ะ หากินแบบบ้านๆผักขี้เหล็กหั่นมันมียอดแดงยอดขาวเนาะมันสิมีผักขี้เหล็กยอดแดงยอดขาวเด้อพี่น้องยอดขาวนี่สิแซ่บกว่าเนาะยอดแดงนะบ่อยากแซ่บมันสิขมแห้งนะบ่มีมือกล้องบ่มีตากล้องหืมอันนี้ก็ต้นผักขี้เหล็กเห็นแต่หัวหมุนปลาเข้ามายุกยุกสมามีแต่ดอกไม้แท้เนี่ยใส่ได้ส่ำใด
เรียกว่าจะขึ้นห้อนปลายทางปลายมันนั่นมัน
ขึ้นฮอน
จะได้หลายเนี่ย
หึ
มาได้หลายเนี่ยไว้ขึ้นห้อนมันทาง
เจ้าสิตัด
เออห้อนมันปลาย
สบายดี
สบายดี
ยันผ้าจะดีเนาะ
<laughs> ก็สิเฮ็ดจังไดเนาะ
โอ้ยสิได้พอออมอยู่บ่
ได้ได้ได้
ออมหน่อยหนึ่ง
เออแต่ต้องทำปั่นก็พอแล้ว
จะออมแต่ละเทื่อออมหลายหลาย
โอ้แซ่บอันนั้นให้นี่เด้อเดี๋ยวสิอันนี้
ออมหลายก็กินบ่เบิด
ที่อันนี้ฮ้อนปลายมันตัวนี้นะ
เจ้าสิขึ้นตัด
แม่นแม่นนี่นะปลายมันนี่
ตัดขึ้นได้ไดเจ้าสิขึ้นได้ได
เออก็จะกินจังซี่เลย
ใช่
นี่ยอดแบบนี้มันต้องพูดมันนะเมื่อไปต้มรส
อ่อนๆนี่ มันก็ยังบ่มีธาตุสีเขียวหลาย
แม่นบ่
อืม
เออแม่นบ่เดี๋ยวสิขึ้นเอามันเด้อ
เอาเบิ่งเบิ่งเก็บเอานี่นี่ก็พอดีซำนี่นี่ซำนี้พอดี
อะไรยืนอันนี้ให้เด้อ
จะสิเหยียบนี่เสนี่
เหยียบ
บ่มีหนงาเป็นตะเหยียบเอาลิงสิปีนอีกต้นไม้อีกแล้วสอบนักในการปีนต้นไม้เนี่ย อหย่างการสิขึ้นน้ำบ่ การก็จะขึ้นอ้าว ส่งตัวแทนขึ้นเลยสัน มันพลอยได
นะฮะ
งาน ผู้งานน้อยๆได้สิเหยียบ
บ้าน
เอ้าตัดบนถึงมือขึ้นมันบ่
นี่
จับดีๆ
ยังออกก็ได้
เฮาตัดเฮาสิตัดตัดลงเพื่อให้มันน่ะนะ มันมันสิแตกงามกว่าเก่าเนาะ การทำบ่ตัดแล้วมันสิบ่บ่โป่งยอดเด้พี่น้อง ต้นผักขี้เหล็กนี่ ขออนุญาตเด้อเจ้าของต้นเพิ่น <laughs> ขออนุญาตตัดตัดตัดปลายลงมาก่อนมันสิสูงโพด สูงแล้วก็เอาบ่ได้นี่นะ เนาะ มันก็แก่พอมันสิบ่แตกยอด แต่ก็ยังสูงอยู่เด้ บอนบอนที่เฮาตัดอันยังสูงอยู่
กินได้
บัดสมมุติเออบัดมันโป่งก็เฮาก็เก็บบ่ได้
กินมั้ย
คือเอา แต่เวลาต้องตัดอยู่ประมาณพี่เด้ บนเจ้าเหยียบพี่ ก็ยาแหละ
เอาประมาณ
เอาลงรถเอาลงรถให้มันโป่ง
เพราะว่าถ้าเหงามันยังมีใบเนาะ
เออเอาลง เอาลงเพื่อมันแตกงาไหม งวดใหม่ก็ให้ผู้ใหม่มาเก็บ อืม คันงาตัวนั้นสิตัดลงมาตัดอยู่รุมพี่เด้อ
ตัวนี้
เออตัดต่ำๆมันจึงเก็บง่าย
ไม่มึงยืนดิ
อันนี้บ่ได้ทำลายเด้อเป็นการ ต่อยอดให้มันเนาะให้มันแตกใหม่ ปลามันใหญ่ไปเขาก็อันนั้นบ่ได้ เก็บบ่ได้ ผักขี้เหล็กมันก็บ่เกิดพร้อม นี่ เดี๋ยวเราเก็บก่อน
นี่
ลงหอดแล้วบ่ อันนี้งัวเพิ่นปล่อย งัวไผเนาะตัวนี้เนาะ หืม พ่อบ่เก็บเอาแต่ต้นสำนีละพ่อบ่หรือแนวใด
จะได้หลายเติบแล้วบ่ล่ะ
เด้
ประมาณสิบสี่ปั้นไป
ประมาณจักสี่ฟัน ว่าสิเป็นเลาะขายไข่ยังบ่ได้ไปอยู่ เพิ่นว่ายันบ่พอได้นี่ ส่วนเก็บสำนีพอบ่เพราะว่ายังอยากได้อีกอยู่ มาเด้อพี่น้องอืออืออือ
เก็บเลยแต่เกิดปัดเนาะ ปันคอมโบออม
มาเก็บผักขี้เหล็กกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นพุ่นทางนั้นก็มีแต่ว่ามันบ่ได้ถึกตัดเนาะ ยอดมันก็เลยบ่งาม บ่มีไผเก็บ ความจริงหั่นคันอิหยังก็ เก็บตลอดตัดตัดต้นเนาะ ตัดต้นแล้วก็เอาไปขายก็ได้เด้อพี่น้อง อันบ่ตัดมันก็เป็นเพี้ย ส่วนหลายก็จะยอดแดงเนาะนี่เนาะ ยอดเป็นอยากแดง จะถามข่อยว่าได้หลายบอกเบิ่งเดี๋ยวมาแลกกัน <laughs> คงจะมีแต่ยอดอ่อน
งานหยอดต่างกันเด้อ
เออเอาสำนีแหละพอดีเด้
จำได้
พอมั้ง กระตาเขาใหญ่กว่าเจ้าเด้
ไป
<laughs>
<laughs>
กระตาเขาใหญ่กว่ากระตาเจ้าเด้ กระตานี่ก็มันเน่นนาพอสารให้พี่น้อง พอเป็นสารให้ โอ้นางแรมไปหาเก็บเงินมาจาก เมื่อนะมันนี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอันคลิปนี้เก็บผักขี้เหล็กแกะสบากระพอเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ได้หลายแล้วเนาะ ได้หลายแล้ว สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สบาในการสร้างคลิปต่อไปเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ สบายดี บ๊ายบาย เมื่อก่อน นี่บริไกลเด้ย่างมากอะ จากเงินสบามาเก็บผัก เอาได้ผักขี้เหล็กเลยมาซื้อผัก
มันบ่เข้ากันเนี่ย
มึงว่ามันจะมาคั่วบ่ ไปจุกมาแตง แตงเดี๋ยวมา
เอามัดนึงเลยเออมาตำตอนเช้านะ
โอ้
ป้าต้ามาเลย
เรียกก่อนจะกินบง
เออน้ำมือแล้วฮะ
ตัวนั้นหรือตัวนั้นปลอดสารพิษเนาะปลอดสารเคมีปลอดหรือว่าใส่ปุ๋ย
โอ้ใส่แต่มันยังน้อยบ่ใส่มันก็บ่งามไหน
มันใหญ่แล้วเอากับปลาเลยแต่ก็ไปซื้อในในนี่แต่ก็บ่ได้ปลูกกี้นี่ได้ซื้อกินได้มาช่วยนี่แต่บ่ได้
ถวยครับ
ไม่ได้เวลา
ว่าแล้วมันอยู่ในมันอยู่ในถุงค่ะมันบ่ลงที่ดินเอาเงินเด้ไปเอาได้ไหมพัน